浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
อาฟง
เฮ้ยสวัสดีครับผม
โคตรดุเลย
คุณชื่ออะไร คุณกำลังทำให้ผมหงุดหงิด
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
อย่ายิ้มดิพี่อย่ายิ้มขึมขึม
มีอะไรครับวันนี้
เงียบก่อน
ขึมไหม ขึมไหม
กูขึมเลยเฮีย
ผมหอบเฮ้ยคุณ
ดีเลย
ตื่นเดี๋ยวนี้
มันเป็นใครวะพี่
อยากรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร
ไม่อยาก
ผมอยากรู้ครับมีอะไร
คุณอาจจะยังไม่อยากรู้
ผมอยากรู้
ผมเป็นโค้ชที่จะมาคัดเลือก คนเข้าสู่ทีม Squad Beat ทีม Squad Beat เนี่ยมีได้แค่4คนแต่พวกคุณเนี่ยมีทั้งหมด6คนเอางี้ละกันต้องมี2คนที่ถูกคัดออก
กูยังไม่ได้ตอบอะไรเลยอยู่ดีมึงก็4คัด2มึงคิดเองเลยเองหมดเลยเนี่ย
การจะเข้าทีม Squad Beat อ่ะเพื่อความแฟร์
คุยอะไรมันก็ไม่คุยด้วยเหมือนตัวลืมสคริปต์
เดี๋ยวผมขอเชิญพวกคุณทั้ง6คนเข้าสู่บททดสอบของผม3ด่านเพื่อทดสอบว่าใครจะเหมาะสม4คนเข้าสู่ทีม Squad Beat เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเข้าสู่บททดสอบไปแต่งตัวกันก่อนเพื่อให้เคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวกสบายไปแต่งตัว
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah. Gotta
เฮ้ยโค้ชตบได้ไง
แต่งตัวกันมาเรียบร้อยแล้วนะบททดสอบที่1เป็นบททดสอบเกมเหยียบกระดาษพวกคุณทั้ง6คนต้องเข้าไปยืนเหยียบอยู่ในกระดาษนี้ห้ามให้แม้แต่ปลายนิ้วเลยออกมาจากกระดาษ
มึงมองอะไรผิดป่ะยืนในนี้เนี่ยนะมึงดูกูไก่ไต่ดิ
คือเนื่องด้วยผมมาที่เนี่ยอุปกรณ์การฝึกมันมีจำกัดผมเลยทดสอบทดลองด้วยกระดาษนี้แทนมาทุกคนเข้าไปยืนไป
เต็มเหรอยืนเต็มเลยนะ ขอขอบ
ไม่เหลือที่แล้ว
แลบแลบแลบ
มึงมายืนกับพี่เลยน้องป่านี้เลย
ไอ้เพื่อนต้องเข้ากลาง
มีใครแลบออกมาไหม
มันจะเล่า
แหมหอมจริงๆเลยจ้ะ
หน่วยเบื้อง
อะไรนะเอาหัวมา ไอสัตว์แล้วใช้ซันซิลด้วย
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมนับเขาดาว5วิ5 4 3 2 1 0ผ่านโอเค
ดีถือว่าเป็นเกมที่ดี
ทำมันได้ดีมาก
น่าเล่นโอ้โหน่าจะทำถ่ายทุกวันเลยไหม
ปกติ
เดี๋ยวต่อไปผมจะจำกัดที่ให้แคบลง
เยอะไปหรือเปล่า
นี่ พวกคุณเข้าไปอยู่ในกระดาษนี้ให้ได้เชิญ
6คนนะ
ใช่
ขี่คอได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับ
เฮ้ยไอ้ฐานแน่นสุดอะ ไอ้ฐานแน่นสุดไม่สภาพมึงอะต้องเป็นฐานให้เพื่อนมึงขี่
เราลองยืนกันสองคนกันไหมลอง test ระบบกัน
เอาฐานสามคนก็ได้อ่ะ
นี่แล้วเข้าไปอยู่ใน
ตีนเหลือตีนเดียว
ไอ้เอ็มมาทำเหี้ยอะไรล่ะ ฝั่งนู้นแค่มึงรักไว้ไม่ได้เนี่ยเอาเมื่อกี้แหละเหมือนจะได้แล้วมั้ง
เออ
ขา
โอ๊ยจะได้
เฮ้ย มันจะนับอยู่แล้ว
บอกน้องไม่เป็นจี้เวลาหนูเหยียบอะหนูเหยียบเต็มๆไปเลยนะลูกนะหนูจะเหยียบฉลับ แดงปัดเลยแดงปัดเลยมึงดูแดงปัดเลย
เกณฑ์ถือว่าดีแล้วไป1 2 3ไป
เหยียบเลย
เหยียบไปเหยียบไปเข้าไปเอง ออกมานอกกระดาษ
เหยียบเข้ามา
โอเคฝั่งนี้ดีโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเขาดาว5 4 3 2 1 0
อะไรวะมึงกันนะขา เหี้ยหนาเนี่ยมึงนับช้าเลยไอ้เหี้ย
ให้มันลุ้นระทึกหน่อยไงโอเครอบสองถือว่าผ่านทำกันได้ดีมาก มา
เฮ้ย อะไร
วงมันจะถูกบีบเข้าไปอีกนิดหนึ่ง อ่ะนี่
มาสองคนก็เต็มแล้ว
มึงก็เหยียบที่ว่างก่อนดิไอ้เหี้ย เก่งกันไว้หน่อยสิไอ้เหี้ย เฮ้ยกูรู้แล้วกูไอ้ไต่ยืนไม่ได้เพราะว่าพุงแม่งชนพุง
หันหลังเลยพี่
มึงหันหลังมา แป๊บนึงนะ แป๊บเดียว
อาแขนอาแขน
ไปข้างหน้านี่ นิดนึงมึงจะโกง มึงจะโกงแต่ตูดทำไมกูเดินไปข้างหน้า
ก็ได้แล้ว
โอเคทรงดีทรงดี
เฮ้ยนี่ต้องถ่วงหลังไว้ถ่วงหลังไว้ถ่วงหลัง
ดีมากตรงดีท่าทางจะผ่านเหลืออีก3ขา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 ยังเหยียบพื้นอยู่ เดยกลอยเด ขานี้
ใครเหยียบข้างนี้กี่ขาวะขาแทบหักไอ้เนี่ย
ไม่รู้แต่ถ้าที่นับอ่ะ3ชั้น ตีนมันเหยียบ3ชั้น
ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ถือว่าได้แล้วมีขาลอยอะไรเงี้ยก็ถือว่าผ่านครับผม
ทำไมพวกเราไม่ดีใจเลยวะ
โอเคเดี๋ยวขอเชิญเข้าสู่บททดสอบบทต่อไปกันเลยไป
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah.
มาบททดสอบที่2ทำอะไร อันนี้ภารกิจที่2ผมจะให้ทำการฝึกเอาหัวส่งของก็คือส่งตั้งแต่ลำดับที่1ส่งต่อกันไปเรื่อยๆจนมาถึงลำดับที่6นะแล้วก็เอาของมาวางที่จุดนี้ มาเดี๋ยวเริ่มต้นผมให้จับฉลากว่าใครจะอยู่ในลำดับที่1 2 3 4 5 6 เร็ว
หายไปไหนหมดอ่ะ
นี่อยู่ที่กูสองอัน
โอ้ยเอาไปอะไรสองอันแล้ว
อันเดียว
เดียวพอ
เนี่ยถ้าจับฉลากปีใหม่ก็ต้องมาไล่จับหมดแล้วเนี่ย
มาเปิดใครได้เลขอะไรไป
ปั่นได้เท่าไหร่
ห้า
หนึ่งกูหนึ่งสอง ย้ายตำแหน่งได้ไหม
ไม่ได้อันดับหนึ่งเยิน
เหมือนไม่เต็มใจ
สองเยินเอางี้เดี๋ยวส่งของทั้งหมด3อย่างผ่านไป1อย่างเดี๋ยวผมให้จับใหม่ในแต่ละรอบพร้อมไหม
พร้อมครับ
สิ่งของชิ้นแรกเป็นกระดาษ A4 1 2 3
แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงครับเหมือนเอาหน้าซุกใครไม่รู้ครับ
ซุกหนวด
หายใจไม่ออกครับสูดหายใจแล้วมันขนมันก็แยงเข้าไป
1 2 3
หมุน ยัดยัด
จะไปไหนล่ะห้ามทำหล่นนะครับถ้าทำหล่นจะเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ ห้ามทำหล่นทำหล่นเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
พี่
มึงไม่เกี่ยว
ไอ้ยา
ไม่เกี่ยว
จริงเหรอเอาเราไปช่วยน้องๆไม่ได้เหรอ
ไอ้ยัดหล่นแล้วเรียกเอาใหม่
เอาหล่นแล้วใหม่อ่ะ
ใช่
ผมต้องเข้าโรงงานอีกแล้วครับผมนี่เป็นพนักงานโรงงานยาสูบ
มา
1 2 3ไป
อะไรไปไหน
นะอย่าหล่นนะ
เออ
โอเคโอเค
ค่อยๆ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 ค่อย
โอเคของชิ้นแรกถือว่าสำเร็จผ่าน
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah.
ของชิ้นต่อไป
โอ้โห
มะเขือยาว ผมให้จับตำแหน่งใหม่ก็ได้
ไปใจสวยอ่ะ
ไม่ผิดหวังให้คนอื่นก่อนเลย เฮ้ยมึงให้เยอะไปแล้วนะ น้องปั่นเปิดก่อน
เปิดก่อนเลย
ปั่นได้ที่เท่าไหร่
ไปที่ห้า
พี่ต้องให้6อ่ะ
ไม่สี่ก็หก
ใช่
สี่
มะเขือยาวทำหล่นต้องเริ่มต้นใหม่มา1 2 3เริ่ม ไปมา
ไต
หัวเหม็นเหมือนกันนะมึงอ่ะ
เอาเข้าไปดีๆ
ไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้ เรานะจะมุ่งอย่างเดียวเลยใจเย็นๆใจเย็นๆนะเริ่มต้นใหม่ไป
ยัดอ้อนผมเนี่ย
มาเขืออยู่ข้างล่างร่วงอีกแล้ว ยังไปไม่ถึงนี่กันนี่เลยเอางี้ถ้ามันยากไปผมยกเลิก ไม่ได้แล้วเกมเนี้ย
ยังไงเล่นเลยเพื่อนรักเล่นก่อนเถอะเล่นก่อนเถอะ
หมดแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆเล่นก่อนนะ
อีกทีนึงมา แน่น
แน่นแน่นแน่นหน่อยแน่นหน่อย
ครับ
เออ
หมาลง
ถึงเรายัดจะถึงเรายัด
แต่จริงมาก
จะถึงเรายัด
ผมขาดเลย
ที่สาม
ไปยังไปยัง
มือไม่ต้อง
ไอ้เก่งหน้ามากนู้นไอ้เด็กนู้นทางไหนวะ
ไอ้ยัด
หล่นแล้วร่วงแล้วจริงไหมเนี่ย
ไอ้ยังทำดีแทบตายก็แม่งก็มาจบตรงเนี้ยเสียงเงี้ย
เอาไปคุณไปผิดทางต้องไปทางนู้น
โอเคเมื่อกี้มองไม่เห็นทาง
ให้ทีสุดท้ายนะ
มา
ถ้าล่วงนี่เปลี่ยนของเลยนะมา
ตั้งใจหน่อย
ล็อกตาไว้
อยู่มึงหูอยู่
เฮ้ย
เอามะเขือขึ้นมาใจเอามะเขือเอามะเขือขึ้นมาเอามะเขือมาน้อง เอามะเขือ เอามะเขือขึ้นมา ไอ้เหี้ย
ขึ้นไปตรงหน้าไม่ต้อง
ใช้อะไรช่วย
เอา
กูไม่พอจะครับ โอ้
มะเขือเละไปหมดแล้ว
กูเล่นไปเล่นกับเบอร์5เลยนัวกับมึงเยอะมากเลย ไอ้เหี้ยกว่าจะไปถึงเนี่ย
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah. Gotta keep on moving.
บททดสอบที่3จะให้พวกคุณฝึกกันใช้มือที่3มือที่3ที่ว่านี้ก็คือใช้ เท้ารับส่งของกัน
ได้เปรียบเลยเนี่ยดูตีนเขาสิครับ
หน้า
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
ข้างล่างเดี๋ยวผมมีของมาให้รับส่งต่อกันเป็นทอดๆลำดับ1 ถึง 6ในการส่งของให้ใช้เท้าไปให้อีกคนแต่อีกคนต้องใช้ปากรับใช้ปากรับเดี๋ยวผมมีให้จับฉลากว่าจะได้ของชิ้นอะไรในการนำไปส่งเดี๋ยวจับฉลากหาลำดับ อยากอยู่ใกล้น้องป่านอีกไหม
ตลอดเวลา
จะต้องใช้ตีนส่งนะ
ใครก็ได้ยกเว้นเพื่อนกูอะ ใช้ตีนส่งของ
ใครชอบม้วนกับด้านวะ
ไอ้ป่านเล่นอะไร
5 ป่าน5
6
6
เอ้ยถ้ากูได้4เนี่ย
ใช้ตีน
4 4 4
เลขอะไรเบิ้งเลขอะไร
1ครับผม
1 2เดเลขอะไร 3อ่ะโอเคนั่งกันเรียบร้อยแล้วอันนี้
เดี๋ยวจับใหม่ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมต้องตอบ
มีปัญหาอะไรเหรอ
มีดิมีปัญหาใหญ่ด้วย
ล้างแล้วเนี่ยยัดเช็ดแล้วเช็ด
จริงปะเนี่ย
เช็ดไม่ออก
มึงล้างแล้ว
เออนี่
ใช้อะไรล้าง
ฮะ
ใช้อะไรล้าง
ไอ
สบู่
แอลกอฮอล์สบู่ทุกอย่าง
เสียดายของพวกนั้นเหลือเกิน
ทำไม
ไม่ต่างกับไม่ล้างเลย
นี่ในรอบแรกของที่จะนำมาให้ส่งต่อกันเดี๋ยวจะให้จับฉลากว่าใครจะได้ส่งรับของอะไรกันอันนี้เป็นของเซตแรกเป็นเกี่ยวกับนี่เลยเครื่องเขียน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกการใช้มือที่3ส่งของกันเลยเริ่มที่ลำดับที่1บึ้กจับฉลากว่าจะได้ใช้มือที่3ส่งอะไร
เฮ้ยเนียนอยู่
เนียนใช้เนียนเลยนี่เนียนเลย
เนียนอยู่
เอาได้แฟ้มครับผมแฟ้มสี
ดีมากไอ้น้อง
อ่ะเชิญครับ
นิ่งๆหน่อยดิมึงนิ่งๆหน่อยดิ
แล้วผมตีรับใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคคนแรกผ่านจับฉลากจะได้ส่งอะไร
กิ๊บหนีบกระดาษกิ๊บหนีบกระดาษ กิ๊บหนีบกระดาษ แป้งลบกระดาน
แป้งลบกระดานครับ
เฮ้ยแต่บ้านกูเขาไม่ได้หนีบอย่างนี้ไอ้ยัด
หนีบอย่างนี้แล้วเพื่อนส่งของอ่ะ
ยกสูงมาดิยกสูงหน่อยสูงเออเฮ้ยต้องสูงก็ดับปาก
จะคิว
ไม่ถนัดครับขอยืน
ได้ยกยก
ขึ้นอีกขึ้นอีก
ยกขึ้นอีก โอเคถือว่าผ่าน
ไม้บรรทัดก็ได้ไม้บรรทัดของไม้บรรทัด แล้วมือคนนี้จับได้ดิ
อันนี้ปากกา
ปากกา
ได้อยู่ช่วงยาว
เขียนได้เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่จะบอกพี่ตะกว้าง
โอเคถือว่าผ่าน
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
ได้ยาวอยู่
ได้แล้ว
นี่เลยตรงกลาง
โอ้ตอนใช้ปาก โอ้ตอนใช้ปากอมของนี่เซ็กซี่
โอเคถือว่าผ่าน
ไงไม้บรรทัดเหรอ
จี้อยากได้อะไร
โอ้โหพอแล้ว
โอเคเก็บหนีบกระดาษได้
ใครเนี่ยขี้เกียจห้ามมันสะกิดจนตัวทะลุ
โอเคถือว่าผ่านแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ต้องจับแล้ว6ส่งให้1เหลือของชิ้นสุดท้ายยางลบ
ไปสบายน้องส่งมาเลย
เฮ้ย
ดีเฮ้ยเก่งนะเนี่ย ต้องเชียร์เก่าเลย
ยังเหลือที่เว้ย
เฮ้ยมันไม่ได้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี้
ไป
อันนี้ไง
โอ้ยเหี้ย
มันจะหล่นแล้วล่ะ
อ้าวรับ
โอเคเรียบร้อยรอบแรกผ่านแล้วเข้าสู่การใช้มือที่3ส่งของรอบที่2ไป
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah.
มารอบสุดท้ายในการฝึกใช้มือที่3อันนี้จะเป็นหมวดข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน จับฉลากกันก่อนว่าใครได้นั่งลำดับไหน1 2 3 4 5 6
ได้เลขอะไร6 6 3กูรอใครเลข1วะ
โอ้โห
มาแล้วลูกเอ้ย
อ่ะสลับที่นั่งกันตามลำดับที่จับได้
เดี๋ยว ลืมมองคนที่อยู่ข้างหน้าผมไปว่าเป็นใคร
ทำไมล่ะครับ เดี๋ยวให้จับฉลาก เปิด
ไปนุชไป เริ่มเลยเนี่ย
สบายสบาย อีกแล้ว
เฮ้ยก็ดูน้องส่งของไง
อ่ะ
โคตรหนักอ่ะโคตรหนักอ่ะ
จริงไหม
ไม่ตอนข้าวคือแม่งหนัก
อ่ะเรียบร้อยผ่านต่อไป
หลอดดูดน้ำหลอด
ดูดน้ำ
พับหลอดตรงนี้อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรอ่ะ
พับทำไมอ่ะ
เอาเนี่ยพื้นที่น้อยไง
โดนตีนหมดแล้วมั้งเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อ่ะตรง
สวัสดีครับ สบายดีไหมอ่ะแหมหน้ามุ้ยมาเลย โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตทำความรู้จักกับเขาก่อนเหมือนมีคนมีลูกตาห้าตามาจ้องหน้าผมอยู่
เฮ้ย
ขอมอบดอกไม้ในสวนเหมือนไม่เหมือนกัน
คนบ้าคือตีน
อ่ะตัวเลยอ่ะ
ระวังคาบดีๆนะเดี๋ยวคาบลงฟัน
อะไรคาล็อกฟันนะไอ้เหี้ย ไม่ได้ยิน ไอ้เหี้ย
โอเคผ่าน
น้องสาว
เฮ้ยยืดเองก็ได้
ช้อนโยเกิร์ต
ช้อนโยเกิร์ตเชิญ
เป็นน้องสาวต้องทะนุถนอมหน่อย
โอ้โห ไม่มีช่องนะ
เดี๋ยว
คุยก่อนไหมคุยก่อน
ช้อนโยเกิร์ตชื่ออะไรเนี่ย
กูใจมึงแหละ
คือนี่
จี้จะขึ้นไปไหนเนี่ยอ่ะ พอใจยัง
ไม่
กูล็อกแต่กูไม่ได้ล้างเลยเนี่ยนิ้วมันล็อกครับ
โอเค ผ่านไป
เออ
แปรงฟัน
สีฟันไป
เอาแปรงฟันหน่อย
แปรงให้มันด้วยแปรงให้มันด้วย
คันตีนอ่ะ
โถไอ้สั่นเลย
กูคันน่ะไอ้เหี้ย
น่ะไอ้เหี้ย
จะแทงลูกกระเดือกโอเคทาน
เอาไว้
ของสองอย่าง
นี่ถ้ามึงได้แปรงนี่แจ่มเลยเนี่ยกูบอกให้เลย
ที่ล้างจุกนม
น่า
ที่ล้างจุกนมไป
นิ้ว
ที่นิ้วแง่งขิงเนี่ย
โอเคถือว่าผ่านของชิ้นสุดท้าย
กูไม่หนีบกูให้นี่หนีบแทนเอาไปนะพี่ยอมเก็บแทน
หนีบไม่เข้าเลยน่ะ
เอาออกยากกว่าเดิมอีกว่า
โอเคถือว่าผ่าน ตอนนี้ก็พวกคุณก็ได้ผ่านบททดสอบทั้ง3ด่านที่ผมฝึกพวกคุณแล้วการทดสอบพวกคุณทั้ง6คนในทั้ง3ด่านผมจะต้องตัดออกไป2คนเราจะเลือกเพียงแค่4คนเท่านั้นผมคิดได้แล้ว4คนที่เข้ารอบคนแรกปาน คนที่2บึก คนที่3จี้ และคนสุดท้าย เป็น ไต๋ไต๋ ส่วน เดย์กับยักษ์ตกรอบไปเดี๋ยวขอเชิญคุณทั้ง4คนยินดีด้วยนะครับไปแต่งตัวครับผมเพื่อเข้าร่วมทีมกับเรา
ผมตกรอบก็ได้นะ
ไม่มีฝึกอะไรอย่างนี้แล้วไปเชิญไปแต่งตัวครับผมไป
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah.
ขอเชิญทีมสควอตบีทเข้ามาเลยครับ
แต่งตัวแล้วไง
เห็นมันแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็แบบดีแล้วที่กูไม่เข้า แต่ว่ากูอยากรู้ว่ามึงใช้เกณฑ์อะไรตัดสินที่กูสองคนตกรอบ
อ้วน
กูอ้วน เอาอะไรเยี่ยนี่
ชุดไซส์ใหญ่มีชุดเดียว
แต่ว่าก็ให้น้องมันเข้ารอบกัน มึงแต่งแบบนี้สักอาทิตย์นึงเลยไหม
อะไรอ่ะ
โอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทีม Squad Beat กันนะครับผม สำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากร่วมปาร์ตี้สุดมันเข้ามาที่ Free Fire ได้เลยครับเพราะตอนนี้มี4ตัวละครน้องใหม่ไฟแรง Squad Beat กำลังจะเปิดการแสดงสุดร้อนแรงใน Free Fire นำทัพโดยอาวาโร่ไฟฟ้าคำรามโนโทล่าเปลวไฟมหาเสน่ห์ชิโร่เสน่ห์แห่งวายุและคาเพล่าอัญมณีลึกลับพร้อมทั้งมีกิจกรรมแจกของฟรีในเกมเพียบโหลดเลยครับ Free Fire หรือกดได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผม ทีมสควอตบีไปเดินทางกัน
ไม่ได้แต่ผมนั่งวินกับมันก็ได้ไปก็ได้ครับ
มันคุณไปใช้ ไป
ก็ไปกันละ
เราไปไหนกัน
เราเหรอมึงอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวกูไป
ไปที่ไหนกูจะตามไป
แยกๆกันบ้าง
เดี๋ยวกูถามไอ้คีนก็ได้โทรไป มีเบอร์คีน
โอเค งั้นกูไม่ไปละกูอยู่นี่แหละ
อยู่นี่ด้วยกันนี่แหละ